มาเดินเที่ยว ตลาดนัด อยู่ใกล้ปากทางวัดเสนีวงศ์ ไทรน้อยนะครับ ตลาดนี้เมื่อก่อนเป็นตลาดเล็กๆแต่เดี๋ยวนี้ขยายเป็นตลาด ที่ใหญ่โตแล้วครับ เพราะว่าจำนวนคนก็เพิ่มขึ้น จากตลาดเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้หลังคาเตี้ยๆทำเป็นเพิงหมาแหงนนะ แต่ตอนนี้ตลาด ตรงนี้ใหญ่อยู่ใกล้ๆกันครับไม่รู้ว่าเป็นเจ้าเดียวกันหรือเปล่า เราก็ไม่ได้มาบ่อยครับนานๆมาที วันนี้ไปที่วัดเสนีวงศ์ก็ผ่านมาทางนี้ ขากลับก็เลยแวะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดนะครับ บริเวณตลาดรอบๆ อยู่ติดถนนครับรถวิ่ง เยอะแยะครับตอนนี้รถวิ่งเยอะมาก เพราะเส้นทางนี้มันไปทะลุพุทธมณฑลครับไทรน้อย พุทธมณฑล รถ พ่วงสิบแปดล้อนี่มากันเยอะเลยนะ กลายเป็นทางลัดไป ตอนนี้กำลังจะเดินกลับไปครับ เดี๋ยวจะไปซื้อลูกเนียงสักหน่อยที่จองก็ไว้นะ มาเที่ยวชมตลาดนัด ตามบ้านนอกต่างจังหวัด ก็ล้วนแต่มีเสน่ห์นะครับ ตลาด หรือว่าการเที่ยวไปดู วิถีชีวิตชาวบ้านนะ มีความสุขไปอีกแบบครับ และดูสิ่ง ที่แปลกหูแปลกตาบ้างหรือเหมือนเราบ้าง หรือแตกต่างกันนิดอะไรประมาณนี้ครับ ไอ้ตรงนี้ที่จอดรถนี่ก็เตรียมไว้เต็มที่เลยครับ ที่จอดรถกว้างมากครับอนาคตนี่ตลาดนี่ จะเป็นตลาดที่ติดอันดับ แถวนี้เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าย่านนี้ ยังไม่มีตลาดนัดนะเส้นเส้นทางนี้นะ นอกจากว่า จะไปถึงไทรน้อยไอ้ไทรใหญ่เลยครับจะมีอีกที่หนึ่งนะ คลิปนี้เราแถม เลขหลักหน่วยล่างนะครับสูตรที่หนึ่ง คุณที่แล้วชุดสี่ตัวนั่นก็เข้า แต่เห็นทุกคนเงียบ วันนี้ก็เลยไม่โพสต์ เดี๋ยวเอาสูตรใหม่มาให้ดูครับ สูตรใหม่นะครับ แถม หน่วยล่าง รัฐบาลครับวันที่ หนึ่งกันยาหกแปดนะครับ เลขที่เด่นคือสอง สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ถูกใจหรือไม่ครับเป็นการวิเคราะห์คำนวณจากสูตรสถิตินะ ถูกใจก็นำไปใช้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีความเจริญรุ่งเรือง กดติดตามเลยนะครับขอบคุณมากครับ โชคดีครับผม